สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด พี่อุ๊บวิริยะได้มีการไลฟ์สด ลงในช่อง YouTube อุ๊บวิริยะ Channel โดยได้มีการพูดถึงประเด็นต่างๆ ที่เกิดดราม่าโดยพี่อุ๊บได้บอกว่า พี่อุ๊บจะดีด้วยกับคนที่ดีด้วย และป้าถอนก็ได้โทรมา พี่อุ๊บก็ได้มีการสอนป้าถอน บอกป้าถอนว่าคนไหนดีก็คบ คนไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องคบ ห่างไกลมันไปเลย ป้าถอนก็มีบทเรียนมาแล้ว บทเรียนของป้าถอนก็มีเหมือนกันกับพี่อุ๊บ เลียไม่เป็นตอแหลไม่เป็น เข้าใจไหมคะ คนเราจริงๆ พี่อุ๊บก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว ตั้ง 61 ปี มีคนบอกว่า เขาบอกว่าน้องน้ำฟ้า หมอปลา เขายังเหมือนเดิม ส่วนพี่อุ๊บไม่เหมือนเดิม พูดแบบนี้พี่อุ๊บไม่เคยทำอะไรให้พวกเขา มีแต่หางานให้พวกเขาทำ พี่อุ๊บไม่สน โนสนโนแคร์ ไม่สนอยู่แล้ว ไม่ได้ไปหาเองนะ มีคนบอกให้พี่อุ๊บไปหาพวกเขา ย้ำนะ มีคนบอกว่าให้พี่อุ๊บไปหาเขา พวกแฟนคลับควายควายโง่เง่า ให้เข้าใจไว้ด้วย วันนี้ฟาดทั้งวันเลย ส่วนคนที่ชื่อคนอีสานที่เข้ามาก่อกวน อยากจะบอกว่าคนอีสานดีๆเขาก็มีเยอะ มีเยอะนะ ไม่ได้ลวงโลก หลอกลวงชาวบ้านเขา มาหากิน ส่วนมีการบอกว่าหมอปลาคุณน้ำฟ้า ยังเหมือนเดิม แต่สำหรับพี่นั้น ไม่เหมือนเดิม เราไปทำอะไรให้พวกคุณเหรอ ปีใหม่คำอวยพรจากพวกคุณนั้น มีไหม ไม่มี พูดตรงๆเลยนะ หน้าตัวเมีย จังไร คุยโทรศัพท์ก็อัดเสียง ต่อไปนี้คุยกับใครก็อัดเสียงเขา ตลอดสิ ทนายก็โดน ทนายโนบิก็โดน พี่อุ๊บก็โดน มีแล้วนะหลักฐานน่ะ แต่ยังไม่อยากเปิด อย่าปล่อยให้คลิปมานะ ถ้าปล่อยคลิปมาแล้วมีเงิบทั้งอำเภอ คนเราถ้าบริสุทธิ์ใจจะอัดเสียงทำไมวะ แต่โชคดีนะที่วันนั้นฉันเป็นนางเอก กินน้ำส้มโชคดีมาก ผมไม่ได้เทงานแต่ผมขอยกเลิกงาน มันก็คำเดียวกันแหละ ถ้าเราไม่ด่าสักหน่อย ก็เหมือนกับว่าเราเป็นหินเป็นครก เป็นครกแข็งๆที่ไม่มีความรู้สึก แล้วที่เขาบอกว่าร้านค้าเจ๊งหมดแล้ว มันก็สมควรเจ๊งแล้วนะ ก็แกนิสัยอย่างนี้ อย่าให้โมโหนะ จะเอาคลิปมาเปิด คลิปที่อัดเสียงนี่ ได้มาแล้วนะ ถ้าเปิดแล้วแกตายแน่ ส่วน IFCT มันหูหนวก มันตาบอด มันจะได้ตาสว่าง ครูชาไทยก็ได้ไปวัดไซส์เสื้อผ้าแล้ว มาบอกว่างานกกอกไม่มีวันที่ 12 ทุกสิ่งทุกอย่างมีหลักฐาน มีงานแต่แกมาบอกว่าไม่มี เทงาน แกเป็นคนวัดไซส์มาให้ครูชาไทย รู้ไหมเขาเสียตังค์ 4-5 พัน แล้วมาบอกว่างานไม่มี แล้วไปรับงานที่อื่น แล้วสรุปวันที่ 12 งานแกก็ไม่มี พูดตรงๆนะตอนนี้ พวกเขาไม่อยากเจอแกแล้ว ที่เพชรบุรีคุยกับใครก็อัดเสียง นี่ทั้งชีวิต ขอสาบานเลย 61 ปี ไม่เคยอัดเสียงใครเลยนะ บริสุทธิ์ใจ นี่มันแสดงถึงความระแวงของคนทั่วไป ต่อไปแกคุยกับหมอปลา คุณน้ำฟ้า แกก็อัดเสียงสินะ ขนาดคุยกับทนายโนบิ แกก็ยังอัดเสียง คลิปเสียงมีนะอย่าให้เปิดนะ เก็บไว้แล้วนะ อย่าให้เปิด จะได้รู้ นี่มันงาน การเทงาน และก็มีการด่าว่า กระเทย ป่วยจิต แล้วก็มาล้อเลียนการเดินแบบ คนดีๆเขาทำเหรอ ไอ้นี่ ไอ้คนเนรคุณ วัวลืมตีน ถ้าเป็นคนดีบริสุทธิ์ใจ เวลาคุยแล้วอัดเสียงทำไม อัดเสียงทนายความเขา เขาไปช่วย แล้วไปอัดเสียงเขาทำไม คนดีที่ไหนเขาทำกัน แล้วเราไม่ได้ไปหาเองนะเว้ย มีคนบอกให้เราไป อย่าเจอกันอีกนะ 25 แกขึ้นศาล ไม่มีใครไปให้กำลังใจพวกแก หมอปลาคุณน้ำฟ้า เขาไม่ไปกับพวกแก 25 เราก็จะไปเพชรบุรี ดูสิว่าแกจะกล้าไปหาหมอปลาคุณน้ำฟ้าที่เพชรบุรีไหม เพราะว่าฉันก็อยู่ที่นั่น เพราะฉันรู้ด้วยนะว่าเขาไม่ยุ่งด้วย แล้วคนจันไลแบบนี้ใครเขาจะยุ่งด้วยล่ะ นิสัยไม่ดีก็ต้องด่าบ้าง เพราะว่าเป็นคนดีมานานแล้ว เราไม่ใช่คนดี 100% หรอกนะ แต่ความดีเรามีโว้ย เราก็ช่วยหมาช่วยแมว ช่วยพี่เตี้ยหมอซอ ช่วยแม่จากครัง น้องแต่แหววขายพวงมาลัย แล้วก็ช่วยแกด้วย ได้เงินไปกี่แสนแล้ว สามัญสำนึกมีด้วยนะ เราไม่เคยหักเงินพวกคุณด้วยซ้ำ แทบจะใส่ถุงเท้าให้เลยนะ ดูแลทุกอย่างแล้วมาทำเหี้ยๆ ใส่แบบนี้เป็นหน้าตัวเมียจริงๆ ไปเอากระโปรงผู้หญิงมาใส่ FC ตาสว่างได้แล้ว ไปช่วยหมาช่วยแมวดีกว่า ช่วยคนที่เขาเดือดร้อนดีกว่า คนเนรคุณไม่สมควรช่วยมัน ส่วนฉันจะไปกกอกนั้น ฉันไม่ไปหามันหรอก ฉันมีเงินฉันไปได้ทุกที่ ที่เป็นประเทศไทย พวก FC บอกว่าอย่าไป แกเป็นพ่อเป็นแม่ของเราเหรอ ถึงจะห้ามเราไม่ให้ไป อย่ามาบังคับพวก FC ทั้งหลาย เก่งจริงมาทำงานแข่งกับเราไหม พวกสัมภเวสีผีเร่ร่อน อย่าลืมนะว่าคลิปเสียงที่มันอัดเสียงพี่อุ๊บยังมีอยู่นะ เมื่อไหร่แล้วที่ปล่อยออกไป คลิปเสียงนี้เขาจะได้รู้นิสัยของแกไปทั่ว นิสัยแบบนี้จนเขาระแวงกันไปหมดแล้ว นี่อัดเสียงแสดงว่าไม่บริสุทธิ์ใจ ถ้าบริสุทธิ์ใจเขาไม่อัดเสียง ตอนที่มีเรื่องกับพี่อุ๊บก็ว่าจะไม่พูด แต่ก็มีคนมาด่าว่าพี่อุ๊บ ไปรังแกเขา ไปรังแกอะไรก็มันเทงานอ่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างของพี่อุ๊บ หลักฐานอะไรมีหมด พี่อุ๊บมีเสียงที่เขาอัดไว้นะ อยากให้เปิดไหม มาอัดเสียงเรา แล้วก็มาเทงานเรา มาเดินแบบล้อเลียนเรา ดูสิว่าเธอกับฉัน ใครจะอยู่ในวงการบันเทิงได้นานกว่ากัน เราอยู่มาเป็น 40 ปี แต่แกเพิ่งเข้ามาอยู่นะ แล้วก็อยู่ในคดีความด้วย เราไม่ขอยุ่งกับมันแล้ว เพราะนิสัยแบบนี้ เพชรบุรีก็ไม่มีพื้นที่ให้แล้ว เราจะไปอยู่กับหมอปลาดูสิว่า มันจะกล้าไหม ป้าถอนมีสิทธิ์ที่จะโทรมาหา ถ้าหากเขาไม่สบายใจเขาก็โทรมา คนดีค่อยคบ คนจังไรก็อย่าไปคบมัน ถ้าไม่งั้นเราคงอยู่ไม่ได้ถึง 40 ปี อัดเสียงเรา เราเอาความผิดทางกฎหมายได้ และก็พี่อุ๊บได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า พวก FC มันเป็นใคร มาห้ามให้พี่อุ๊บไม่ให้ไปกกอก ฉันเป็นคนไทย และมีเงินไปไหนก็ได้ทั่วประเทศ กำลังจะจองตั๋วไปเขมราช เซอร์ไพรส์ครูชาไทยซะหน่อย ครูชาไทยดันทักมา กลับกรุงเทพพรุ่งนี้ครับ เงิบเรลาวฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สงสัย FC มันคิดว่า มันเป็นเจ้าของประเทศ ทำชีวิตตัวเองให้ดีจะได้ไม่เกิดมา ไม่เสียชาติเกิด พวกนี้เป็นคนมีสมองน้อย แต่อิจฉาริษยาแรง ไปเพชรก็ได้ค่ะพี่อุ๊บ ไปใกล้ๆ ไปรีวิวร้านอาหาร ที่เพชรบุรี ไปช่วยให้ความบันเทิงกับพวกคนไข้หมอปลา ได้กุศลจิตแรงดีค่ะ FC ขี้ทูดเหรอคะพี่อุ๊บ ถึงได้ห้ามโน่นห้ามนี่ ห้ามคนอื่นเขา เปิดกะลาแล้วมองโลกในโลกความจริง FC กาลาแลนด์ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเป็นคนไทยและมีเงิน ฉันจะไปไหนก็ได้ ถูกต้องแล้วค่ะพี่อุ๊บ FC กาลาแลนด์จะไปไหนก็ได้ เพราะนี่คือประเทศไทย ที่แปลว่าอิสระ จะไปไหนไปได้ทุกที่ที่อยากไป ไม่ได้ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อน โนสนโนแคร์สวยๆเลิศเลิศรวยรวยๆไปได้ทุกที่ค่ะ ให้ FC มมอกแตก ความดันขึ้น ถูกต้องค่ะ พี่อุ๊บอยากไปไหนก็ไปเลยค่ะ เรามีเงินเสียอย่าง เราไม่ได้ไปขอเงินใครใช้นะคะ พี่อุ๊บต้องไปให้มันอกแตกตายเลยค่ะ พี่อุ๊บอย่าไปสนใจพวกที่จิตใจต่ำเลยนะคะ อยากเที่ยวไหนไปเลยค่ะ อยากไปเที่ยวไหนก็ไปเลย อย่าไปสนใจพวกสมองน้อยเลยค่ะ